ประวัติศาสตร์ว่าด้วย สมเด็จพระนเรศวร จุดร่วมผลประโยชน์ กองกำลังไทยใหญ่ และรัฐบาลไทย ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ฐานเนินกองคาของทหารไทยใหญ่มีศาลสมเด็จพระนเรศวร และการสักการบูชาที่คอของทหารไทยใหญ่มีเหรียญทองแดงรมดำรูปสมเด็จพระนเรศวร ร้อยเชือกห้อยเป็นของขลังติดตัว สถานการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการต่อสู้ครั้งใหญ่ในเดือนเมษายน ระหว่างกองกำลังว้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ United ดับเบิลยู เอ State Army หน่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของเหวยเซียกังที่มีเป้าหมายขึ้นยึดพื้นที่ ดอยไตแลง ของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ เอส เอส เอ Shan State Army ภายใต้การนำของพันเอกเจ้ายอดศึก ทำไมต้องเป็น สมเด็จพระนเรศวร กษัตริย์ไทยที่เสด็จสวรรคตไปกว่า สี่ร้อย ปี พันเอกเจ้ายอดศึกผู้นำกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ขณะนั้น ตอบคำถามสั้นๆถึงที่มาทางประวัติศาสตร์อันทำให้ทหารไทยใหญ่นับถือสมเด็จพระนเรศวรอย่างที่สุดว่า พระนเรศวรกับเจ้าคำก่ายน้อยเจ้าฟ้าของไทยใหญ่ วีรบุรุษคนหนึ่งของชาวไทยใหญ่ ท่านเป็นเพื่อนกันมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือต้องการรบพม่าต้องการขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินไทยและแผ่นดินไทยใหญ่ คนไทยใหญ่ถือว่าถ้าพระนเรศวรยังอยู่ไทยใหญ่จะไม่ลำบากอย่างนี้เพราะท่านมีนโยบายปราบพม่าให้หมดสิ้น คนไทยใหญ่ทุกคนรู้เรื่องนี้ผมศึกษาประวัติศาสตร์ได้รู้และเชื่อถือมากทหารไทยใหญ่ทุกคนเชื่อเพราะรู้ประวัติศาสตร์ ผมอธิบายให้ฟังทุกคน ช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรทรงทำสงครามประกาศอิสรภาพจากการยึดครองของพม่า ครั้งนั้นทหารไทยใหญ่ได้เป็นกำลังพลสำคัญ เป็นเพื่อนตายร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่มากับทหารไทย ต่อสู้เพื่อเอกราชของชาติไทยกอบกู้เรียกคืนแผ่นดินจากการยึดครองของพม่า พระราชพงศาวดารกรุงสยามฉบับบริติชมิวเซียม บันทึกว่า ขณะนั้นพระยากำแพงเพชรส่งข่าวไปถวายว่า ไทยใหญ่เวียงเสือเสือต้านเกียกกายขุนปลัดมังซางมังนี่ไวลองกับนายมาทั้งปวงอันอยู่ณเมืองกำแพงเพชรพาครัวอพยพหนีพม่ามอญตามไปทันได้รบพุ่งกันตำบลหนองปลิงเป็นสามารถพม่ามอญแต่แก่ไทยใหญ่ทั้งปวงทั้งปวงยกไปทางเมืองพระพิษณุโลก สมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าทราบดังนั้น ก็ให้ม้าเร็วไปบอกแก่หลวงโกษาและลูกขุนอันอยู่รักษาเมืองพระพิษณุโลกว่าซึ่งไทยใหญ่หนีมานั้นเกลือกจะไปเมืองอื่นให้แต่งออก อายัด ด่านเพชรบูรณ์เมืองนครไทยชาตรการแสเซาให้มั่นคงไว้อย่าให้ไทยใหญ่ออกไปรอดหลวงโกษาและลูกขุนทั้งปวงทราบดังนั้น ก็แต่งออกไปกำชับด่านทางทั้งปวงตามรับสั่ง ฝ่ายไทยใหญ่ก็พาครอบครัวตรงเข้ามาเมืองพระพิษณุโลก หลวงโกษาและลูกขุนทั้งปวงก็รับพิทักษ์รักษาไว้ นันทสุกับราชสังครามมีหนังสือมาให้ส่งไทยใหญ่ หลวงโกษาและลูกขุนผู้อยู่รักษาเมืองพระพิษณุโลกก็มิได้ส่ง ทหารและประชาชนไทยใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในอารักขาของทางไทยนั้น ทางพม่าได้ขอให้ส่งกลับสมเด็จพระนเรศวรรับสั่งให้มีหนังสือปฏิเสธว่าเมื่อมีผู้มาพึ่งพระราชสมภารหวังจะให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆการจะให้ส่งไทยใหญ่ไปนั้นไม่ควรด้วยคลองคติยราชประเพณีธรรม ทำให้ทหาร เอส เอส เอ เลื่อมใสศรัทธาสมเด็จพระนเรศวรในฐานะประดุจศูนย์รวมแห่งความเชื่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หนุ่มศึกหาญ กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่กลุ่มแรก ภายใต้การนำของ เจ้าน้อยซอหยันตะ ก่อตั้งขึ้นที่รัฐฉานติดต่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นาย